สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เอ็มซ่าท้าผีมาติดตามเรื่องเล่าหลอนๆด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เสนอตอนชีวิตบุญเหลือ นานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าบุญเหลือเขาได้อาศัยอยู่กับตายายมาจนเติบใหญ่ บุญเหลือมีอาชีพทำไร่ทำนาและช่วยงานตายายแทบทุกอย่าง บุญเหลือสงสารตายายที่แก่มากแล้วเลยไม่อยากให้ท่านต้องทำงานหนัก ดังนั้นไม่ว่างานทำไร่ทำนา หาบน้ำหากับข้าวกับปลาบุญเหลือจึงรับหน้าที่เป็นคนดูแลทั้งหมด อยู่มาวันหนึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกดอกออกรวง บุญเหลือออกไปนาแต่เช้าเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นต้นข้าวเสียหายจำนวนมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือใครที่มาทำแบบนี้ บุญเหลือจึงคิดวางแผนจับตัวคนร้ายให้ได้ในคืนต่อมา บุญเหลือออกไปนาแอบซุ่มอยู่ทั้งคืน พอใกล้สว่างก็บังเอิญพบเข้ากับ นางผีกองกอยที่ออกหากินมาถึงบริเวณที่เขาแอบซุ่มอยู่พอดี เมื่อนางผีกองกอยเห็นบุญเหลือก็เกิดหลงรักอยากได้ไปเป็นผัว นางจึงเป่าลมปากอันเหม็นหึงใส่ บุญเหลือจึงสลบฟุบไป จากนั้นนางผีกองกอยก็แบกร่างบุญเหลือพากลับไปยังโพรงถ้ำแห่งหนึ่งอันเป็นที่อยู่ของนางผีกองกอย แปลงร่างเป็นสาวงามคอยดูแลปรนนิบัติรับใช้บุญเหลืออย่างดี แต่บุญเหลือยังจำรูปร่างอันน่าเกลียดและลมปากอันเหม็นหึงนั้นได้ และรู้ว่าหญิงสาวที่ปรนนิบัติตนอยู่นี้ไม่ใช่คน หลายวันผ่านไปแม้ว่าจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่บุญเหลือก็ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่เพราะคิดถึงตายาย เป็นห่วงตายายว่าจะไม่มีใครดูแล เขาจึงคิดหาวิธีหนีออกจากถ้ำแห่งนี้ ซึ่งขณะที่เดินหาทางออกอยู่นั้นเขาก็ได้พบกับไหสมบัติมีแก้วแหวนเงินทองของมีค่ามากมาย บุญเหลือเดินวนอยู่นานสุดท้ายก็รู้ทางออกจากโพรงถ้ำ เมื่อนางผีกองคอยออกไปหากินตอนดึกสงัด บุญเหลือจึงแอบหนีออกไป โดยไม่ได้นำแก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่าต่างๆติดตัวไปด้วยเลยเพราะเขาคิดว่าไม่ใช่ของเขาและสิ่งที่บุญเหลือต้องการคือได้กลับไปหาตายายเท่านั้น พอใกล้ฟ้าสางนางผีกองกอยก็กลับมา ปกติเวลานี้นางจะเห็นบุญเหลือนอนหลับอยู่ แต่วันนี้กลับว่างเปล่า นางก็รู้ทันทีว่าบุญเหลือหนีไปแล้วจึงรีบออกไปตามหา ฝ่ายบุญเหลือวิ่งหนีมาจนถึงผืนนาของตน ระหว่างที่หันหลังมองกลับไปเขาเห็นนางผีกองกอย กำลังตามมาอยู่ไกลๆ ครั้นจะวิ่งหนีต่อไปคงไม่ทันเพราะนางผีกองกอยวิ่งเร็วกว่า เขาต้องโดนจับไปอีกแน่ๆเมื่อเห็นว่าจวนตัวบุญเหลือ จึงลงจากคันนา มุดคลานไปตามระหว่างก่อข้าว บุญเหลือนึกอุบายได้ จึงนอนลงแล้วเขย่าก่อข้าว รวงข้าวที่กำลังออกดอกให้เกสรสีขาว จึงหล่นลงมาทั่วร่างกายและดูเหมือนหนอนตัวเล็กๆแล้วเขาก็นอนนิ่งแซงตายอยู่ตรงนั้น นางผีกองกอยพอตามมาถึงบริเวณนั้นสอดสายตาตามหาจนพบร่างของบุญเหลือนอนนิ่งอยู่ นางสงสัยว่าบุญเหลืออาจนอนหลับจึงส่งเสียงปลุก แต่เขาก็ไม่ได้กระดุกกระดิก นางจึงใช้มือจี้เอวเพื่อให้สะดุ้งหัวเราะบุญเหลือก็ยังทนได้ นอนแน่นิ่งอยู่ จนนางเริ่มสงสัยว่าบุญเหลืออาจตายแล้ว นางพยายามจี้เอวให้บุญเหลือหัวเราะแต่ก็ไม่เป็นผล เปลี่ยนมาจี้ฝ่าเท้าให้หัวเราะก็ยังนิ่ง นางคิดว่าบุญเหลือคงตายแล้วจริงๆก็มองร่างของเขาเห็นดอกข้าวสีขาวๆเข้าใจว่าเป็นหนอนตัวเล็กๆก็รำพึงรำพันว่าสงสัยตายมานานแล้ว จนมีขี้ไข่ขางไข่แมลงวันเต็มไปหมด และเพื่อความมั่นใจ นางจึงก้มลงดมพิสูจน์กลิ่น ดมไปถึงแถวแถวสะโพกบุญเหลือก็ตดออกมาพอดีส่งกลิ่นเหม็นโชย นางผีกองกอยจึงสรุปได้ว่า บุญเหลือตายไปแล้วจริงๆเพราะเห็นดอกข้าวก็นึกว่าเป็นขี้ไข่ขาง และเหม็นกลิ่นตดก็นึกว่าเป็นกลิ่นศพ นางจึงยอมจากไปแต่โดยดี สุดท้ายบุญเหลือก็หนีกลับบ้านอย่างปลอดภัยกลับไปทำงานและดูแลปรนนิบัติตายายเหมือนอย่างเคยต่อมาไม่นานมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อว่านายคำมาถามว่าบุญเหลือหายไปไหนมาตั้งหลายวันปล่อยให้ตายายอยู่กันสองคน บุญเหลือจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง และบอกว่าไม่รู้จริงๆว่าโพรงถ้ำนั้นอยู่ที่ไหน ฝ่ายนายคำเป็นคนละโมบพอฟังแล้วเกิดอยากได้แก้วแหวนเงินทองที่อยู่ในถ้ำแห่งนั้น เขาพยายามถามและจดจำรายละเอียดได้จนขึ้นใจ และทำการต่างๆจนถูกนางผีกองกอยจับไปเป็นผัวได้สำเร็จ นายคำใช้เวลาสำรวจโพรงถ้ำไม่นานก็รู้ทางออกและสมบัติซ่อนอยู่ตรงไหน ในคืนต่อมาเขาวางแผนเตรียมหนี นายคำแซงทำเป็นหลับเพื่อให้นางผีกองกอยออกหากิน จากนั้นก็นำแก้วแหวนเงินทองติดตัวไปด้วยมากมายและรีบหนีกลับบ้าน พยายามวิ่งให้เร็วที่สุดก่อนที่นางผีกองกอยจะตามมาทัน พอใกล้ฟ้าสางนางผีกองกอยกลับมาไม่เห็นนายคำ นางก็ออกตามหามาทันเอาตรงบริเวณนาของบุญเหลือพอดี นายคำเห็นจวนตัวเลยเอาแก้วแหวนเงินทองซุกไว้ใต้คันนา แล้วคลานไปตามก่อข้าว เอามือลูบเกสรดอกข้าวนำมาป้ายตามหน้าตามตัวแล้วนอนแซงว่าตายเหมือนอย่างที่บุญเหลือเคยทำนางผีกองกอยเห็นร่างนายคำที่มีดอกข้าวอยู่ก็เข้าใจว่าเป็นขี้ไข่ขางและคิดว่าเขาคงตายแล้ว แต่เพื่อให้แน่ใจนางเลยเอามือจี้เอวให้หัวเราะแต่นายคำทนไม่ไหวเลยดิ้น และหัวเราะออกมากากใหญ่ นางผีกองกอยรู้ตัวว่าโดนหลอกนางโมโหมากจึงหักคอในคำตายแล้วนำศพไปทิ้งในป่าช้า วันเวลาล่วงเลยไปจนถึงหน้าเก็บเกี่ยว บุญเหลือก้มหน้าก้มตาเกี่ยวข้าวไปจนถึงคันนาที่นายคำโดนหักคอตาย แล้วเขาก็ได้พบแก้วแหวนเงินทองมากมายที่นายคำซุกไว้ บุญเหลือไม่รู้ว่าของมีค่านี้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรคิดเอาว่าสมบัติเหล่านี้คงอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แรกและคงเป็นบุญของเขาที่จะได้ครอบครองมันบุญเหลือจึงเก็บเอาของมีค่าทั้งหมดกลับบ้านพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวให้ตายายฟัง นับตั้งแต่นั้นบุญเหลือกับตายายก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีความสุขเรื่อยมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหายโลภหลายตายจ้อย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด กลับมาติดตามเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีกันได้ใหม่ในวันต่อไปโดยทีมงานเอ็มซ่า Channel ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังคลิปจนจบถ้าไม่อยากพลาดเรื่องขนหัวลุกกับเอ็มซ่าท้าผีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเอ็มซ่าท้าผีนะครับสวัสดีครับ